เอาเถอะแล้ว โอ้ยอย่ามาเถอะเว้ย อยู่มา โอ้อยู่ ก็ สวัสดีครับผม พอครับผมมือเก่าครับบอมครับช่องนี้สารสั่งตัวครับก็วันว่างๆครับผม เมื่อนี้ วันว่างๆครับ มาหาตกปลา <laughs> ตกปลาก็ ผมก็บ่เคยมาหรอกครับ ไปถามลุงลุงเพิ่นว่า มีหม่องผมก็ถามว่ามีหม่องตกปลาบ่แล้วก็แนะนำให้ผมมา แล้วก็ แนะนำให้ผมมาครับ บ่ฮู้ว่าสิได้บ่ <laughs> ก็มองผมมาก็สิประมาณนี้ครับผม หัวสิเห็นบ่ ก็ พื้นที่ก็ดีเลยครับโอเคอยู่ ก็ กว้างครับมันเป็นอ่างเก็บน้ำ อ่างเก็บน้ำ ต่อกับพวกน้ำมูล เมื่อวานผมก็ได้เอานี่มาแล้วเอาหยังมาเคิน เอาเลือดมาออยไว้ครับเลือด เราว่ามีนี่ปลาโดหลายครับปลาโดหลายแต่ว่าผมโมโหผมสิมาตีปลาคอตกปลาคอตกหน้าดินครับตกหน้าดินตกธรรมชาตินี่นะ เอาเงี้ยสดนี่ครับ ก็ เดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยครับเดี๋ยวผมไอ ออยเลือดก่อนครับ <laughs> ออยเลือดก่อนมาเบิ่งกันเลยว่าสิได้บ่ ออยเหงื่อครับออยเหงื่อก่อน เจ้าว่าปลาหลายอยู่เลยครับ แต่ผมก็บ่เคยมาดอก ขนาดเพิ่นกลางม่องเขาเจ้ากลางม่องก็ยังได้ฮอดลูกปลาโด เขาเจ้าว่าลูกปลาโดอยู่นี่4-5 โล <laughs> เขาค่อยเงือดอยู่ลูกปลาโดนี่4-5 โล ก็เดี๋ยวเตรียมเบ็ดก่อนครับผม อ่อนเหงื่อเลย โอเคครับผมเดี๋ยวผมสิ ไปเป็นตับไก่เลยครับ ตับไก่ ออกไกลๆนี่นะลงไปไกล เพราะมันหกเพิ่นว่าข้างใต้มันหกครับมันมีแหน่หลาย โอ้โหมันสิหกปานใด กลับมาถ่าลุ้นกันเลยครับผม ถ่าลุ้นมันเลย อู้ เปิดกล้องบ่ทัน เปิดกล้องบ่ทัน ไป ไปมา เอาเถอะแล้ว อู้ อย่ามาเถอะเว้ย อยู่บ่ โอ้ อยู่ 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 โอ้ อยู่ จิบ จิบ จิบจับปลา จิบจับปลา จิบจับปลาอยู่ไส จิบ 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 โอ้ จิบจับปลา โอ้ โอ้ หลุด หลุด เรียบร้อยครับผม เดี๋ยวมาตัวหนึ่ง โอ้ ประมาณ 5 โลครับตัวนี้ เปิดกล้องบ่ทันครับว่าหั่นนี่ โอ้ย ผมกำลังสิมาถางออกว่าย่านมันฮกโพด เปิดกล้องบ่ทัน โอ้ โอ้ กลับมาอีกเทื่อนึง เห็นแต่ดึงล่ะ ไป ไป ฟ้าวหลาย ยังย่านบ่อยู่อยู่หั่นนี่ ดึงลากพรวดๆ ไปเลยวะ ก็ตัวใหญ่เติบอยู่ครับผม ประมาณ 5 โลครับ 4 โล 5 โล อู้ เก็บก่อนครับ โอเคครับผม บ่มีถุงใส่พร้อม เดี๋ยวผมก็สิ อ่อยเลือดไปอีกครับเอาถุงเลือดจอเป็นหู จอเป็นหูแล้วก็สิยุ่นไปครับอ่อย โอเคผมแต้มแรกมาไว้ประมาณ30นาทีครับมา ผมดังอยู่ประมาณ30นาที มาไว้อยู่ครับ วานสิบ วานปลาคอที่แรก ถึงปวดเลย เกือบบ่ได้เปิดหน้าลอกไว้ครับผมพอดีผมคิดพ้อผมเลยย่างมาเปิดหน้าลอกไว้ โอ้ย เขียวมันกัดสลิงผม โอเคครับผม เอาทำแต้มต่อไปเลยครับ แต้มแรกมาไว กะ ตัวสองบ่ทันมาอยู่ครับ โดนครับ ประมาณชั่วโมงกว่าครับถ้าม่อนเขาเลย ผมเลยว่าสิออยเลือดใหม่ครับ ออยเลือดใหม่ผมก็เลยเปลี่ยนเหยื่อใหม่นั่นนะครับเปลี่ยนเหยื่อเนี่ย เลือดก็เบิดแล้วครับ มีเอามาขวดเดียวมาลองเบิ่งซื่อๆ ก็ผู้ใดถ้ามักตีเหยื่อปลอมผมว่าดีเด้ครับ มันเป็นปลาบัวปลาผือหยัง ปลาหญ้า ถ้าตีเหยื่อปลอม ถ้าคนมักก็ว่า แต่ว่าผมบ่มักเหยื่อปลอมปานใด โอ้ กริปเปอร์ กริปเปอร์หายไปไสน้อ โอ้ นี่ดิ มันกริปเปอร์เสีย ก็โอเคครับผม เดี๋ยวมาถ่าเบิ่งกันอีกทีหนึ่งครับ ตอนนี้ก็ 9 โมงกว่าแล้วครับ ฮ้อนเนี่ย 9 โมงกว่าสิ 10 โมงแล้ว เดี๋ยวถ่าพี่จักคราวครับ ถ้าบ่ทันเข้าก็สิเมือแล้วครับ <laughs> ถ่าพี่จักคราวกันครับ ว่าสิเข้าบ่ <coughs> ก็มื้อนี้ก็มาลองเบิ่งซื่อๆครับ บ่ฮู้ว่ามันมีปลาหยังแหน่ เพราะว่าก็เพิ่นบอกว่าแนะนำมาว่ามีปลาอยู่ แต่ว่าบ่ฮู้ว่ามีปลาหยังแหน่ แต่ว่าปลาขึ้นหลายครับ ปลาบ่อน ปลาบ่อนหลายอยู่ พวกปลาโดปลาหยัง แถวพุ้นก็มี เพิ่นใส่มองครับ เพิ่นใส่มองแถวพุ้น แม่นเบิดเลยครับ ขวดขาวๆพุ้น ไล่มาแต่พุ้นเลย ใส่มอง โอเคผม เดี๋ยวจะมาลุ้นกันครับ ว่าสิได้เพิ่มบ่ <laughs> โอ้ มดกะหลาย ก็โอเคครับผม สิเมือ <laughs> เที่ยงพอดีครับ เงียบเลย ตัวที่สองบ่มาเลย เงียบมิดอิ่มซิมเลย ก็ได้ตัวเดียวครับ ได้ตัวเดียว ก็เที่ยงแล้วครับ หิวข้าวแล้ว กลับบ้านกัน <laughs> เดี๋ยวก็สิมาแก้มือใหม่ครับ สิมาแก้มือใหม่ อู้ แดดฮ้อนครับ เดี๋ยวมาแก้มือใหม่ครับ มาแต่เช้า โอ้ แดดฮ้อนแฮงครับ ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ผมแหน่ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมครับ เดี๋ยวก็สิมีต่อไปแน่ก็สิ มือใหม่ครับ มือใหม่ หัดตก ได้ตัวหนึ่งครับ ตายล่ะ สิฟ้าวกลับแน่ล่ะ ปลาตาย มันสิเน่าครับ มันสิเน่า เดี๋ยวไปเฮ็ดก่อน ไปเฮ็ดก่อน ก็โอเคครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณครับผม ถือว่าหมานอยู่ ได้อยู่ ได้ตัวหนึ่งอยู่ ก็ประมาณ 2 โลกว่าครับ 2 โล เกือบ 3 อยู่ดอก 2 โลกว่า ไปแล้วครับผม นี่ครับ